ดีจ้าอาหารส้มตำ มีส้มตำ มีไก่
มีแหนม
มีแหนม อืม
ลุกขึ้น ไปอาบน้ำอยู่
มีเด็กเต็มบ้านเต็มเมืองลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองงง อยู่เมืองนอกไม่มีลูกไม่มีหลานอยู่นี่มีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเมืองไทย
แกะหน่อย
อะไรอ่ะ
แหนม
ก้าวกัดเด้
ไม่ได้เอามีดมาตัด
ลำบากกูเหลือเกินวะ
แปลมีดโอ้โห
พี่โนไปเอาแก้วในบ้านมากินเป๊ปซี่
เอามีดมาดีกว่ามั้ง
ไปเอามีดมามันมัน
อืมพ่อไปเอามีดมามา
อืม
อ่ะซ่อมก็ได้เนี่ย
อืม
งัดเลย
เออ
เฮ้ย
เต็ม
นี่ไงนะ
นี่
อืม
อืมมา
ทอง
แต่กินเข้าไป อร่อย
กินบ้างพี่เก้า กิน เอาน้ำก่อน
ให้กินให้รีบกินให้ก่อนเขาไม่เชื่อ
อ้าวตรงนี้เขาก็หิว กินก่อน
กิน
แม่ไม่ได้ซื้อนมนะ
เดี๋ยวไปห้องกิน
เอากินนมเหรอ
ค่ะ
ยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วก
ทำไมไม่ซื้ออ่ะ
เดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก
อ๋อ
กินนมอันเนี้ยนมวัวแดง
แล้วทำไมไม่ซื้อ
อืมเดี๋ยวอ้วก
ข้าวเซเว่น
ยังยัง
อ๋อ
ไปซื้อทีเดียว อืม